บอนสีราคา 200 บาท 5 ใบกับอีก1หน่อ มาดูครับจะมีหัวไหม มาครับมาครับ มาชมหัวบอนสีฮกหลง ต้นนี้กันนะครับ คลิปก่อนๆหน้านี้ที่บอกไว้ว่าจะเปิดหัวของต้นบอนสีฮกหลงต้นนี้ให้ชมกันครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมสุดสวยสุดหล่อทุกท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่เสียสละเวลารับชมคลิปช่องต้นไม้ใบบอนจนจบนะครับ และอย่าลืมย้อนกลับไปชมคลิปเก่าๆ คลิปที่ผ่านมาของช่องต้นไม้ใบบอนให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ อย่าน้อยใจนะครับ ถ้ากดหัวใจกลับไปช้า วันนี้ เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ครับ ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ รับชมคลิปให้จบแล้ว อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ช่องต้นไม้ใบบอนด้วยนะครับ พูดมากไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับผม นี่แหละครับ เปิดหัวบอนสีมาก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ รากเยอะมาก เราต้องตัดรากออกไปบ้างนะครับ จะได้ไม่เน่าเป็นเชื้อราครับ จะได้แตกรากแตกกอออกมาใหม่ สวยงามครับ และต้นบอนสีที่เลี้ยงไว้ ต้นนี้เขามีลูกครับ ก็จะแบ่งลูกของต้นบอนสีฮกหลงออกมาครับ เพื่อมาแยกใส่กระถางรวมกับต้นที่เปิดหัวออกมา จะย้ายกระถางครับผม นี่แหละครับ เห็นไหมครับ ขนาดลูกของบอนสีฮกหลงต้นนี้ก็ยังมีหัวครับ หัวใหญ่เลยนะครับ เท่านิ้วโป้มือครับผม เห็นไหมครับ และก็ นี่ครับ เตรียมดินเตรียมกระถางไว้ให้เรียบร้อยครับ ดินก็จะใช้ดินบ้านๆครับ ที่อยู่ใต้ต้นมะขามเอ่ยใต้ต้นใบไม้ทับถมครับ ดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดีครับ นี่ครับตัดรากออกแล้ว ก็นำใส่กระถางได้เลยครับ กระถางที่เราเตรียมไว้ นี่ครับ2ต้นเลยครับ ใส่ ไปเลยครับ คลุกเคล้าดิน ให้เข้ากันครับ ผสมแกบผสมมูล แพะได้ยิ่งดีครับ มีป้า คนหนึ่งแถวบ้านครับ แกบอกเทคนิคดีๆมาเท่านี้แหละครับ ใส่ดินเสร็จใส่กระถางเรียบร้อย หาไม้มาปักกันต้นล้มได้ครับ ใบไหนที่เรา ไม่ดีเราตัดทิ้งได้เลยครับ เพราะเขาเดี๋ยวเขาจะผลัดใบใหม่แล้วก็แตก ออกมาใหม่ครับ เพียงเท่านี้แหละครับบอนสีของเราก็สวยในกระถางงดงามครับ และอย่าลืมรดน้ำครับ เทคนิคดีๆครับ ใส่ถาดรองหรือนำถุงครับ แล้วรดน้ำใส่ใต้ถุงหรือใต้ถาดรองไว้ครับ หน้าหนาวที่กำลังมาถึงเนี่ยนะครับ ใบของเราจะได้ไม่เฉาครับ และเรา พยายามดูแลบอนสีไม่ต้องซีเรียสมากครับ ปล่อยตามธรรมชาติถ้าดินเราดีเรารดน้ำดูแลเพียงเท่านี้ครับ เราก็จะมีความสุขกับต้นบอนสีของเราและต้นไม้ของเราครับผม ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ผมอาจพูดมากไปหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ช่องต้นไม้ใบบอน อยากให้ทุกคนเข้ามารับชมคลิปช่องต้นไม้ใบบอนกันเยอะๆครับ เป็นกำลังใจให้กับผมช่องน้องใหม่ต้นไม้ใบบอนด้วยครับ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนำคลิปดีๆมาฝากกันครับ ย้อนกลับไปชมคลิปเก่าๆของช่องต้นไม้ใบบอนด้วยนะครับ ชมคลิปจบแล้วกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ กดเลยครับ กดติดตามกด Subscribe ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม